หลัวเซินหยวนจึงเอ่ยพลางลุกขึ้นท่าทางราวกับไม่แยแสอีหนิงแล้ว กล่าวว่าเจ้าจะกลับไปหาเขาหรือไม่ หากเจ้ากล้าไปก็จงไปเสียบัดนี้ส่วนหลัวอีหนิงเนี่ยก็รู้สึกโมโหเพราะคำพูดของหลัวเซินหยวนแล้วจริงๆ จึงปาดน้ำตาทั่วทั้งร่างของหลัวเซินหยวนในตอนนี้ราวกับปกคลุมด้วยหนามแหลมไร้หนทางเจรจา อีหนิงจึงไม่อยากที่จะอยู่ห้องเดียวกับหลัวเซินหยวนแม้อีกเพียงหนึ่งเค่อรอให้หลัวเซินหยวนสงบลงแล้วค่อยพูดคุยกันอีกครั้ง ยามนี้ยิ่งพูดไปก็จะมีแต่ยิ่งสร้างความขุ่นเคือง ไม่ว่าจะเป็นกล่องอาหารหรืออะไรก็ตามหลัวอีหนิงล้วนไม่สนใจแล้วจึงก้าวเดินออกไปทันที ครั้นหลัวเซินหยวนเห็นว่าอีหนิงเตรียมจากไปก็ลงนึกว่านางหวั่นไหวคิดจะไปจากจวนแห่งนี้จริงๆ หลัวเซินหยวนจึงรีบพลิกมือจับข้อมือของอีหนิงไว้น้ำเสียงส่อแววเหยียดหยันว่าอย่างไรเจ้าคิดจะจากไปจริงๆหรือ อีหนิงจึงพยายามดิ้นรนสุดกำลังเพื่อดึงมือออกแล้วก็กล่าวด้วยว่าข้าไม่อยากคุยกับท่านแล้วท่านปล่อยข้าแต่หลัวเซินหยวนเนี่ยก็พูดออกมาว่าในที่สุดก็เหยียบเข้ากับจุดเจ็บปวดของเจ้าแล้ว และหลัวเซินหยวนเนี่ยก็ยังบีบข้อมือของอีหนิงกระชากนางเข้าไปยังมุมห้องใช้ร่างของตนกดทับอีหนิงไว้ประหนึ่งห้องขังแน่นหนาที่ไร้ลมเข้าออกแล้วก็บอกว่าข้าจะบอกเจ้าไว้ยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าเจ้ากับลู่เจเสียเป็นสามีภรรยากันมานานกี่ปีต่อให้ยามนี้เจ้าเป็นภรรยาของเขาข้าก็จะไม่มีวันปล่อยเจ้าไปส่วนอีหนิงเนี่ยก็ร้องไห้จนร่างกระตุกแต่หลัวเซินหยวนก็ยังคงบีบมือนางไอร้อนแล้วก็รังสีอำมหิตพุ่งจู่โจมเข้าที่ใบหน้าอย่างไม่อาจต้านทานหลัวอีหนิงอ้าปากงับลงไปทันทีนางกัดไหล่ของเขาเมื่อเขายังไม่ยอมปล่อยนางก็ยิ่งออกแรงกัดมากขึ้นหลัวเซินหยวนก็ยังไม่ไหวติงเพียงมองอีหนิงพลางแค่เสียงเย็นว่าแรงเพียงน้อยนิดเท่านี้ของเจ้าคิดจะกัดข้าให้เจ็บปวดหรือเจ้าจงบอกข้ามาให้ชัดเจนยังกล้าจะไปอีกหรือไม่อีหนิงก็แบบไม่เจ็บหรอคือตัวเองเนี่ยกัดเข้าไปที่เส้นเอ็นของพี่ก็เลยรู้ว่าพี่เนี่ยจะต้องเจ็บปวดมากแน่ๆเพราะถ้าไม่ใช่แบบนั้นทำไมมือที่กำลังบีบอีหนิงจึงออกแรงกระชับมากขึ้นและเมื่อหลัวเซินหยวนเพิ่มแรงอีหนิงก็ย่อมเจ็บทั้งสองคนต่างเจ็บปวดผิวของอีหนิงบอบบางสุดท้ายนางก็ไม่อาจฝืนทนอีกต่อไปจึงบอกว่าไม่ข้าไม่มีทางไปท่านอย่าได้เพ้อฝันว่าจะไล่ข้าไปได้ข้าจะเกาะติดท่านไปชั่วชีวิตบางทีอาจจะเป็นนางที่อยากจะเกาะติดเขาแนบแน่นเช่นนี้อยากเกาะติดเขาจนกว่าชีวิตจะหาไม่และเสียงอีหนิงเพิ่งสิ้นสุดลงหลัวเซินหยวนก็ตกตะลึงจากนั้นแรงของเขาจึงผ่อนลงหลัวอีหนิงตัวอ่อนยวบในอ้อมแขนของหลัวเซินหยวนทันใดนั้นนางก็ยกมือโอบรอบลำคอของเขาไว้ก่อนจะร่ำไห้ออกมาราวกับใช้เรี่ยวแรงที่เหลือทั้งชีวิตร้องไห้คร่ำครวญหนักยิ่งกว่าเมื่อครู่หลัวเซินหยวนก็รู้ว่าเมื่อครู่เขาทรมานนางอย่างโหดร้ายมิเช่นนั้นอีหนิงจะมีสภาพราวกับแหลกสลายเยี่ยงนี้ได้อย่างไรเขาจึงกอดอีหนิงไว้แล้วก็อุ้มนางขึ้นมาประหนึ่งเด็กน้อยลูบบ่าของอีหนิงเบาๆกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ทอดถอนใจว่าเอาละหยุดร้องไห้ได้แล้วในที่สุดบรรยากาศตึงเครียดบีบคั้นก็เบาบางขึ้นเล็กน้อยหลัวอีหนิงซบบนแผงอกของเขาดมกลิ่นอันคุ้นเคยบนร่างของหลัวเซินหยวนแขนแกร่งของเขายังคงโอบกอดนางไว้ดูเหมือนหลัวเซินหยวนจะไม่ได้โกรธเคืองนางแล้วนางอยากรู้ว่าเขายังโกรธและมีความรู้สึกหวาดหวั่นอยู่หรือไม่อีหนิงจึงนั่งลงบนร่างของหลัวเซินหยวนจมพิษลงบนปลายคางของหลัวเซินหยวนก่อนจะไล้ไปยังริมฝีปากของเขาอย่างแนบสนิทแต่เพียงชั่วครู่ก็เปิดออกเพราะเหตุนี้นางจึงขยับไล่เข้าไปด้านในดูดเม้มราวกับลูกสุนัขตัวน้อยที่เมื่อพบเจอสิ่งที่ชอบก็จะเข้าไปไล้เลีย หลัวเซินหยวนที่มองอีหนิงที่มุดไซสเปะสปะ จากนั้นก็พิงร่างเข้ากับขอบเตียง เพื่อปกป้องอีหนิงไม่ให้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนหลัวอีหนิงได้คืบก็จะเอาศอก นางปีนป่ายขึ้นมาบนร่างของหลัวเซินหยวน จูบที่ลำคอกล่าวด้วยสัตย์จริง นี่ทำให้อีหนิงยิ่งคล้ายลูกสุนัขน้อย นางซุกตัวร้อนชื้นเข้าหาหลัวเซินหยวนประหนึ่งลูกสุนัขที่คุ้ยหาของกิน หลัวเซินหยวนถูกนางไซตัวไปมา รู้สึกคันยุบยิบจนต้องหัวเราะออกมากล่าวว่าหลัวอีหนิงข้าไม่ได้โกรธแล้ว อีหนิงจึงเอนตัวออกเล็กน้อย ก่อนมองหลัวเซินหยวนด้วยสายตางงงวย เมื่อครู่ยังเกรี้ยวกราดถึงขั้นนั้น จะกล่าวว่าไม่โกรธก็ไม่โกรธแล้วหรือ ก็ถูก หากยังโกรธเมื่อครู่ที่นางจุมพิตเขาเขาคงจะผลักไสนางแล้ว หลัวเซินหยวนเนี่ยยอมรับว่าเขามีความสุขกับคำพูดของอีหนิงที่ตะโกนออกมาในยามที่ถูกบีบคั้นจนถึงที่สุด หลัวเซินหยวนจึงสูดลมหายใจลึกแล้วก็กล่าวว่าข้าขาดสติเกินไปด้วยความสัตย์จริง ยามนี้ข้าก็ยังรู้สึกหึงหวงยิ่งนักหลัวเซินหยวนเนี่ยลูบผมของอีหนิงเบาๆท่าทีคล้ายลังเลเล็กน้อยทว่าน้ำเสียงแน่วแน่มั่นคงกล่าวว่าแต่คนที่เจ้าชอบคือข้ามิเช่นนั้นด้วยอุปนิสัยของอีหนิงหากถูกบีบคั้นจนถึงขั้นนี้คงเตลิดหนีไปไกลแล้วจะยังมาหาเขาแล้วก็แสดงท่าทีดื้อรั้นสร้างความเจ็บปวดให้แก่กันและกันได้อีกอย่างไรนางกล่าวว่าชาตินี้จะเกาะติดเขาไปชั่วชีวิตเกาะเกี่ยวยิ่งแน่นยิ่งดีจงเกาะติดไปเช่นนี้ทางที่ดีก็จงเติบโตไปบนร่างกายของเขาความกังวลร้อนรนถูกทำให้สงบลงอย่างน่าพิศวงกระทั่งความอิจฉาริษยาก็ยังเบาบางลงมากเมื่อครู่เจ้ากล่าวว่าจะเกาะติดข้าไปชั่วชีวิตจริงหรือตอนที่ถามเนี่ยหลัวเซินหยวนก็ก้มหน้าถามอีหนิงด้วยสีหน้าที่สงบลงทั้งยังฉายแววสัพยอกส่วนหลัวอีหนิงรู้ว่าตนตะโกนอะไรออกไปแต่หากยามนี้จะให้พูดออกมาก็ย่อมไม่มีทางที่สำคัญนางยังรู้สึกว่าเขากำลังย่ามใจหลัวอีหนิงจึงพลิกร่างลุกขึ้นจากตัวเขานางคิดอยากจะตอบโต้เขาสักประโยคจึงกล่าวว่าข้าจำไม่ได้แล้วหลัวเซินหยวนจึงดึงอีหนิงกลับมาด้วยมือเดียวร่างของอีหนิงถลาซบลงบนร่างของเขาจากนั้นหลัวเซินหยวนก็ใช้ริมฝีปากของตนเองปิดปากของอีหนิงในทันทีทักษะการจุมพิตของหลัวเซินหยวนเยี่ยมยอดกว่าหลัวอีหนิงมากทว่าทักษะนี้เขาฝึกฝนมาอย่างไรก็ให้เป็นเรื่องของเขาเถิดเอาเป็นว่าคล่องแคล่วลื่นระมุนร่างของอีหนิงจึงอ่อนยวบราวกับอารมณ์ที่ข่มกั้นทั้งหมดได้ระเบิดออกร่างของทั้งสองคนโอบรัดเกี่ยวกวัดห้องหนังสือของหลัวเซินหยวนไม่มีตี้หลงสร้างความอบอุ่นทันทีที่เสื้อผ้าของอีหนิงคลายออกนางจึงซุกตัวเข้าหาพื้นที่อบอุ่นด้วยสัญชาตญาณทันทีนางมุดกายเข้าไปในร่างเขาหลัวเซินหยวนจุกลมหายใจเข้าลึกเขาถูกนางยั่วยวนจนจุดไท่หยางเต้นตุบๆจึงดึงอีหนิงลงมาเล็กน้อยก่อนจะบีบช่วงต้นขานางแล้วหยุดนิ่งไปชั่วครู่เพื่อสั่งการกับคนด้านนอกว่าไปรายงานท่านพ่อกล่าวว่าช่วงสายๆข้าจึงจะไปพบพวกบ่าวรับใช้ที่อยู่นอกม่านรับคำหัวหน้าบ่าวไพร่ที่พอรู้งานก็รีบสั่งให้ทุกคนถอยออกไปยืนรอด้านนอกเหลือพื้นที่เงียบสงบให้พวกเขาสองคนเวลาสองเคอผ่านไปอีหนิงยังคงเกาะเกี่ยวหลัวเซินหยวนแน่นเขาหอบหายใจคำโตเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะรั้งอีหนิงไว้ในอ้อมกอดและใช้ผ้านวมห่ออีหนิงอย่างแน่นหนาป้องกันลมหนาวหลัวอีหนิงยังจำเรื่องที่พวกเขาทะเลาะกันเมื่อครู่ได้จึงเอ่ยถามว่าท่านไม่ถือสาแล้วจริงๆหรือปีนั้นที่ข้าทำดีต่อท่านหลัวเซินหยวนฟังแล้วก็นิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะกล่าวว่าเจ้าคิดว่าข้าใส่ใจเรื่องนี้หรือข้าสามารถบอกเจ้าได้ว่าต่อให้เจ้าคิดหลอกใช้หาผลประโยชน์จากข้าไปชั่วชีวิตก็ไม่เป็นไรอันที่จริงข้าไม่ได้ใส่ใจเพียงนั้นเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถหาผลประโยชน์จากข้าได้ก็พอหลัวเซินหยวนเนี่ยรู้สึกว่าตนเนี่ยช่างน่าสมเพชนักเพียงมีอีหนิงอยู่ข้างกายก็ไม่สำคัญว่านางจะคิดหาผลประโยชน์จากเขาอย่างไร หลัวอีหนิงจึงกอดหลัวเซินหยวนแน่น ซบร่างลงบนตัวของเขา นางรู้ดีว่าหลัวเซินหยวนมักรู้สึกว่าตนต้อยต่ำมาโดยตลอด ระหว่างพวกเขาสองคน อันที่จริงกลับเป็นหลัวเซินหยวนที่รู้สึกต่ำต้อย หวาดกลัวว่านางจะจากไป เพราะตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ไม่มีผู้ใดที่ปฏิบัติต่อหลัวเซินหยวนด้วยความจริงใจ ด้วยเหตุนี้อีหนิงจึงรู้สึกทั้งเสียใจและก็เจ็บปวด เคราะห์ดีที่นางสามารถหาเขาพบ หากหลัวเซินหยวนต้องจมอยู่กับความคิดที่คล้ายมีคล้ายไม่มีเพียงลำพัง เขาต้องทุกข์ทรมานกว่านางเป็นร้อยเท่าแน่ เพราะเป็นเขาที่มักพะวงกับการสูญเสียและได้รับ ไร้หนทางล่าถอย